สวัสดีค่ะ จะพามาเก็บใบเขี้ยวสิงโตแดงค่ะ นี่คือลักษณะของเขี้ยวสิงโตแดง เขี้ยวสิงโตแดงกอนี้จะเกิดอยู่กับใบซุก ก็ต้องเก็บใบซุกออกก่อนค่ะ เนี่ยซุกเขากำลังโต ซุกก็คือผักซุกเกาหลีนั่นแหละค่ะ เขี้ยวสิงโตหรือแดนเดไลออนจะมีอยู่2ชนิดค่ะ คือใบสีเขียวและใบสีแดง เขาจะสังเกตตรงเส้นกลางใบค่ะ ถ้าเขียวก็จะเป็นเขียวหมด แต่ถ้าเป็นแดนเดไลออนแดง เส้นกลางใบจะเป็นสีคล้ายๆกับก้านดอกของเขี้ยวสิงโตที่เห็นในวิดีโอนี้แหละค่ะเขี้ยวสิงโตกอเนี้ยเคยเห็นมาตั้งแต่เป็นกอเล็กๆค่ะ จึงมั่นใจว่าเป็นเขี้ยวสิงโตสีแดง เพราะว่าตอนที่เป็นกอเล็กๆนั้น เส้นกลางใบเขาจะเป็นสีแดงออกม่วงซะด้วยซ้ำค่ะ แต่พอแก่นี่แก่แล้วนะคะ พอแก่แล้วสีม่วงกลางใบ เส้นกลางใบจางไปค่ะ แต่ว่าจะสังเกตเห็นที่ก้านดอกนั้นจะเป็นสีม่วงๆนะคะใบเขี้ยวสิงโตสีเขียวกับสีแดงที่เขาเก็บไปขายในตลาดฝรั่งเนี่ยค่ะ ราคาจะไม่เท่ากัน เขี้ยวสิงโตแดงจะมีราคาแพงกว่าสีเขียว อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าทำไมราคาจึงต่างกันค่ะเนี่ยจะเห็นว่าใบเส้นกลางใบไม่เป็นสีแดงเลยค่ะ แต่ว่าที่ก้านดอกนั้นเป็นสีแดงๆ คือสีม่วงนั่นแหละค่ะ เนื่องจากว่าก้านดอกเขี้ยวสิงโตเนี่ยเป็นลักษณะกลวงคล้ายหลอดดูดคล้ายก้านมะละกอ จึงนำมาเป่าได้นะคะ ลองเป่าดูค่ะสนุกดี ชอบเก็บดอกเขี้ยวสิงโตดอกตูมๆเพราะว่าพอเก็บมาแล้วทิ้งไว้สักวันสองวันแต่ต้องเป็นดอกตูมที่แก่แบบนี้นะคะ ดอกเขาก็จะบาน จากนั้นก็จะเป็นพู่ที่เป็นพู่ของเมล็ดเขี้ยวสิงโตค่ะ พู่หลุดเลยค่ะ นั่นนะคะสีดำๆนั้นคือเมล็ดนะคะส่วนสีขาวๆนั้นไม่ใช่นะเป็นพู่ของเขานี่ไม่ยอมบานเลยดูสิคะเนี่ย <laughs> ไม่ยอมบานแต่ว่าดอกนั้นน่าสังเกตเห็นไหมคะน่ะเขาเริ่มเป็นพู่แล้วเพราะว่าเป็นดอกที่แก่เต็มที่แล้วค่ะต่อไปก็จะเป่าก้านดอกเขี้ยวสิงโตค่ะเป่า คลายเครียดเพราะว่าช่วงนี้เครียด <laughs> เครียดพอสมควรค่ะเครียดตรงที่ว่าอยากจะลงไปเดินข้างล่าง เหมือนกับทุกครั้งพออากาศดีๆอยากจะลงไปเดินตอนนี้มันก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าลงไปแต่ละครั้งนั้นโอ้ยุ่งยากค่ะกลับขึ้นมานั้นต้อง ทำความสะอาดตั้งแต่หมวกจนถึงรองเท้าเลยค่ะมันยุ่งยากพอสมควร ก็จะเป่า คลายเครียดนะคะ เชิญฟังเลยค่ะว่าก้าน เขี้ยวสิงโตนั้น เป่าแล้วจะดังยังไงนะคะ นี่ไงคะดอกเขี้ยวสิงโตที่เก็บเมื่อเช้าเก็บมาดอกตุมๆนะคะ ดอกตุมๆ เนี่ย กี่ชั่วโมงบานแล้วค่ะ เนี่ย แล้วคราวนี้ คือก้านของดอกเขี้ยวสิงโตเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนหลอดดูดแบบนี้ค่ะจะเป่าให้ฟังนะนี่ค่ะเนี่ย จะเป่าให้ฟัง <laughs> หมาตื่นเลยค่ะ <laughs> เนี่ยเธอมาตรงนี้ค่ะเป่าไว้นี่ค่ะ ก้านนี้นะที่เป่าเมื่อกี้ค่ะ ที่ต้องสวมถุงมืออยู่เพราะว่า ต้มเห็ดถั่วยังไม่เสร็จค่ะ ดูนะจะเป่าค่ะ <laughs> ลองเป่าดูนะคะเนี่ย เป่าด้านนี้ไม่ดังต้องเป่าด้านนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมไว้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ